หากคุณอยากวิ่งเร็วขึ้น ให้คุณออกกำลังกายด้วย สี่ ท่านี้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแนนครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกสูตรลับการเล่น weight training หรือว่าการออกกำลังกายครับ เพื่อให้คุณที่เป็นสายวิ่งนะครับผมสามารถที่จะวิ่งได้เร็วขึ้น มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือ คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งของคุณได้ไม่ยากเย็นครับผมผ่านการฝึกทั้ง สี่ ท่านี้ครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โอเคครับมาในท่าที่หนึ่งครับผมนั่นคือท่าหลักเลยครับนั่นคือท่า Bulgarian Split Squat นั่นเองครับท่านี้ครับผมครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการฝึก weight training สำหรับสายกล้ามนะครับทุกคนเกลียดมันหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาย performance ผมบอกเลยว่าคุณไม่ควรที่จะหนีท่านี้นะครับเพราะท่านี้คือท่าที่ทำให้คุณวิ่งได้เร็วจริงๆครับโดยวิธีการฝึกครับผมก็คือไม่ยากเย็นเลยครับเพียงแค่เราใช้ตัวของ bench นะครับผมลักษณะนี้นะครับซึ่งทุกยิมนะครับมีอยู่แล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ที่ยิม คุณมีดัมเบลหนึ่งคู่อยู่ที่บ้านนะครับอาจจะใช้เป็นไม้เตี้ยๆหรือว่าเป็น step ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่มันมีความสูงหน่อยนะครับอาจจะเป็นขั้นบันไดก็ได้ครับผมนะเป็นตัวที่ให้เราเนี่ยผมได้มีการวางเท้าไว้นะครับและมีการ support ตัวของขาด้านหลังของเราครับทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้ถนัดนั่นเองครับผมซึ่งท่าทางในการฝึกครับไม่ยากเย็นเลยครับผมสมมุติว่าคุณอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับไม่ได้อยากเข้ายิมนะครับ คุณเอาเท้าเนี่ยนะครับผมเกี่ยวเข้ากับตัวของขอบบันไดของคุณ หรือว่าตัวของเก้าอี้ซักผ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยครับผมถือดัมเบลไว้สองข้างลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้คุณ make sure ก่อนว่า เวลาที่คุณลงไปนะครับ เวลาที่คุณทำท่า split squat ลงไปเนี่ยนะครับผมเข่าของคุณนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับจะตรงกับตัวของปลายเท้าของเราพอดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีกระดูก femur หรือว่ามีกระดูกต้นขาที่ยาวครับคุณสามารถที่จะให้เข่าคุณเนี่ยมันเลยไปเท้าได้เล็กน้อยนะครับผมอันนี้คือไม่ผิดนะครับดังนั้นนะครับเบื้องต้นคือเป็นลักษณะนี้นะครับผมเวลาที่คุณยืนขึ้นนะครับ คุณจะยืนขึ้นในลักษณะนี้คือขึ้นมาอย่าล็อกนะครับผมแต่ว่างอเข่าไว้เล็กน้อยนะครับเป็นการที่ช่วยในเรื่องของการ save ข้อเข่าของเรานะครับ เสร็จแล้วเราหย่อนตัวลงนะครับผมลงในแนวดิ่งนะนะครับ และขึ้นไปในแนวตั้ง นะครับ ลงในแนวดิ่งนะพับตัวเล็กน้อยได้นะครับผมและยืนขึ้นในแนวตั้งนะครับ แต่การใช้เพียงแค่ body weight อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเพิ่ม speed ใช่ไหมล่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราวิ่งใช่ไหมครับ เราจะต้องกระโจนไปข้างหน้านะครับ ดังนั้นเราต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นขาแล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อมัดที่เราใช้ในการกระโจนไปข้างหน้านะครับ นั่นคือการที่เราต้องใช้ดัมเบลนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ อาจจะใช้ดัมเบลข้างเดียวก่อนก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ลงปึ๊บนะครับแล้วขึ้น ตึม ตึมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย advance และมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาเยอะๆแล้วนะครับ ให้คุณใช้ดัมเบลสองข้างไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจะเรียกว่าเถื่อนสุดนะครับ เถื่อนสุดๆนะครับผมลงปึ๊บหายใจเข้าขึ้นตึ้มด้วย power หายใจออกนะครับผม ลงหายใจเข้า และขึ้นมาด้วย power หายใจออกนะครับ จะเป็นทรงนี้นะนะครับ พอคุณทำครบตามจำนวนแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งจำนวนครั้งที่เราใช้คืออาจจะอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบสอง หรือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ เอาขาไปด้านหลังนะครับผมหนึ่งข้างนะครับ และใช้อีกขาอีกข้างหนึ่งในการฝึก ลงปึ๊บขึ้น ลงในแนวดิ่งนะครับปึ๊บและขึ้นในแนวตั้ง ลงในแนวดิ่งปึ๊บและขึ้นในแนวตั้งอ่าจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองครับผมจำนวนครั้งอย่างที่บอกครับคือแปดถึงสิบสอง หรือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ สาม นาทีนะครับ สาม นาทีนะ และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตนะครับผม ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยมีกล้ามเนื้อต้นขาที่เพิ่มมากขึ้น แต่ที่สำคัญที่เราต้องการคือ power คือพละกำลังนะครับผมในเรื่องของการกระโจนไปข้างหน้านั่นเองครับผมคุณจะมีแรงเพิ่มมากขึ้น และคุณจะเป็นสายวิ่งที่เรียกว่าหาตัวจับยากทีเดียวเนื่องจากว่าคุณเนี่ยโคตรเร็วเลยโอเคมาในท่าที่สองครับผม อันนี้คือถ้าเกิดว่าขาของคุณแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับท่านี้พลาดไม่ได้เลยครับ นั่นคือท่า Bulgarian Plyo Split Squat นั่นเองครับ คืออย่างนี้เวลาที่เราฝึกท่า Split Squat ใช่ไหมครับ เราจะลงและขึ้นแบบนี้ใช่ปะนี่คือท่าที่เรียกว่าเถื่อนเถื่อนแล้วใช่ไหมครับ ขานี่แทบจะไหม้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายวิ่งนะครับ คุณต้องเล่นท่านี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเร็วขึ้นนะครับผม นั่นคือคุณจำเป็นจะต้องหย่อนตัวลงนะครับปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วคุณกระโดดกลับมาข้างหลังปุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเทคนิคสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ คือเวลาที่เราลงใช่ไหมครับปึ๊บนะครับ ให้เรากระโดดขึ้นมาปึ๊บและยืนด้วยปลายเท้านะครับ เป็นการฝึกตัวของน่องของเราไปในตัวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการให้ตัวของน่องของเราเนี่ยฝึกได้รับแรงนะครับ เสร็จแล้วเราลงไปใหม่ ขึ้นมาใหม่ ด้วย body weight นะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถนัดแล้วรู้สึกว่าน่องของคุณเนี่ยนะครับ มันตึงตัวมากๆนะครับ คุณสามารถวางเท้าแบบเต็มได้นะครับ คือลงปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วกลับมานะครับ แต่เทคนิคจริงๆ คือมันจะแบบมันจะเร็วมากนะครับปุ๊บแตะปุ๊บแตะปุ๊บแบบนี้นะครับผมทำจำนวนครั้งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนฝั่งนะครับ เป็นอีกข้างหนึ่งย้อนตัวลง ถอยมาแตะปุ๊บลง แตะปุ๊บลง โอ้ยแค่นี้ก็แสบแล้วนี่จะเป็นการจำลองการ take ตัวของคุณนะครับผมในขณะที่คุณวิ่งนั่นเองครับซึ่งจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อกลุ่มที่เราใช้ในการวิ่งมันแข็งแรงมากขึ้นและมันเรียนรู้ที่จะระเบิดออกไปได้นั่นเองครับผมนะครับจำนวนครั้งที่ใช้เยอะหน่อยโอ้ heart rate ขึ้นเลย สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ เก้าสิบ วินาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเนื่องจากว่ามันเป็น body weight เนาะนะครับมันเป็นน้ำหนักตัวของเรานะครับผมและกลับมาทำใหม่นะครับเป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับจะช่วยให้คุณเนี่ยนะครับผมมี speed ที่ดีขึ้นมีจังหวะการวิ่งที่แน่นมากขึ้นและที่สำคัญคือคุณสามารถวิ่งแซงคู่แข่งของคุณได้ไม่ยากจากการฝึกท่านี้เป็นประจำครับครับและมาในท่าที่สามครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยลองอยากให้ลองทำดูครับผมท่านี้ไม่ยากเลยครับนั่นคือท่า step up to knee drive นั่นเองครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวของดัมเบลเป็นตัวช่วยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ดัมเบลในการฝึกท่า step up ครับให้ดูพื้นฐานของ step up ก่อนนะ step up ก็คือการที่เราหา bench มาสักอันหนึ่งความสูงเนี่ยนะครับประมาณอาจจะเตี้ยกว่าหัวเข่าเล็กน้อยหรือว่าสูงเท่าหัวเข่าก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเหยียบขึ้นไปใช่ปะครับอันนี้ขึ้นมาแบบตรงๆเนี่ยนะครับคือ step up นะครับแต่ถ้าเป็น step up to knee drive คือเราจะย่อลงนะครับผมนิดนึงนะครับเสร็จแล้วยืนขึ้นตีเข่าปึ้มนี่คือ knee drive โอเคปะลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกอันนี้คือ step up to knee drive นะครับผมจำนวนต่อข้างนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น body weight โอเคไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่น้ำหนักตัวของคุณนะครับพอทำครบแล้วเปลี่ยนข้างทำใหม่ขึ้นมาปุ๊บตีเข่าลงหายใจเข้าขึ้นตึมหายใจออกลงหายใจเข้าขึ้นตึมหายใจออกนะครับลักษณะนี้แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้คล่องและเก่งแล้วครับดัมเบลนะครับ will come into play คือมันจะเข้ามาอยู่เป็นส่วนเกี่ยวข้องในการฝึกของคุณด้วยครับผมเพิ่มตัวของ power แล้วก็เพิ่มในส่วนของ strength ให้กับกล้ามเนื้อชุดที่คุณใช้ในการวิ่งออกไปนั่นเองครับซึ่งวิธีการฝึกครับไม่ยากเพียงแค่เราจับดัมเบลลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับเหยียบตัวของ step นะครับผมให้มั่นคงนะครับอย่าใช้ปลายเท้าจิกนะครับเหยียบไปขึ้นไปเลยนะครับผมย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วยืนขึ้นตีเข่าค่อยๆลงหายใจเข้าขึ้น drive ขึ้นมาหายใจออกนะครับลงหายใจเข้าขึ้นมาตีเข่า drive หายใจออก ให้ดูทีนึง นะครับทำเป็นจังหวะลักษณะนี้ครับผมพอเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนข้างนะครับเหยียบไม้ นะครับย่อนตัวนะครับย่อนตัวลงนิดนึงแล้วขึ้นมาตีเข่า รักษา balance ไว้ครับขึ้นมา ให้ดูทีนึงอึ๊บ ตึ้มแบบนี้ วู้ ถ้าคุณใช้ดัมเบลครับจำนวนครั้งอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็คือเปลี่ยนข้างนะครับผมแล้วก็พักระหว่างเซตครับเป็นระยะเวลา สองถึงสาม นาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่อย่างน้อยที่สุดคือสามเซตแต่ถ้าคุณซีเรียสหน่อยนะครับเรื่องของการเพิ่ม speed หรือว่าการเพิ่มในส่วนของกล้ามเนื้อ แล้วก็เพิ่มในส่วนของพละกำลังของต้นขาของคุณครับให้คุณนะครับผมฝึกไปเลย สี่ถึงห้า เซตครับก็จะเป็นตัวช่วยครับผมที่ทำให้คุณเนี่ยครับมีความแข็งแกร่งเหนือกว่านักวิ่งที่เขาทำเพียงแค่ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งเท่านั้นเองครับ ครับและมาในข้อที่สี่ผมท่าที่สี่ครับท่าสุดท้ายนั่นคือท่า Pogo Jump to Power Squat นั่นเองครับอันนี้คือจะเป็นการสอนให้ร่างกายของเราครับผมมีความคุ้นเคยกับการใช้สปริงข้อเท้าของเรานะครับพร้อมกับมีแรงในเรื่องของการกระเด้งตัวขึ้นมาครับเพราะว่าการวิ่งของเราครับคือ ตัวเราเนี่ยนะครับแทบจะเรียกว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลาข้อเท้าของเราก็ใช้ตลอดเวลาครับผมถ้าเราไม่เคยฝึกการออกกำลังกายในรูปแบบนี้เลยนะครับการวิ่งของเราเนี่ยนะครับมันก็จะพัฒนาก็จริงนะถ้าเกิดคุณซ้อมวิ่งเพียงเดียวครับแต่การพัฒนาเนี่ยนะครับมันจะเร็วไม่เท่ากับคนที่ฝึกพวก strength train พวกนี้นะครับผมซึ่งท่า Pogo Jump to Power Squat เนี่ยนะครับผมมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะฝึกสองท่าติดต่อกันนะครับนั่นคือ Pogo Jump ก่อนตึมตึมเสร็จแล้วเราจะ squat ลงไปนะครับพอ squat เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราจะไม่ยืนแต่เราจะกระเด้งขึ้นมา Pogo Jump ใหม่ squat ตึม ตึมตึมตึมเป็นการฝึกทั้งตัวของกล้ามเนื้อต้นขา ก้น แกนกลางลำตัว น่องนะครับแล้วก็ตัวของสปริงข้อเท้าของเราครับทำให้การวิ่งของเราเนี่ยผมมีความไหลลื่นนะครับมีความแข็งแรงมีความมั่นคงนะครับผมกล้ามเนื้อ lower body ทั้งหมดนะครับผมถูกกระตุ้นถูกทำงาน ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณฝึกในจำนวนที่มากพอนะครับจะทำให้ปอดและหัวใจของคุณมันมีความแข็งแรงด้วยเช่นกันโอ้ย ครับสลับปุ๊บปุ๊บ squat นะครับผมกระเด้งขึ้นมาสลับสลับ squat แบบนี้นี่เองครับผม จำนวนที่ใช้นะครับอยู่ที่ถ้ามือใหม่นะสิบครั้งพอครับแค่นี้ก็เดือดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มความทนทานเพิ่มความแข็งแรงของคุณเพิ่มขึ้นไปนะครับให้คุณทำจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แล้วพักสั้นๆพักสั้นๆเพียงแค่หกสิบวินาทีครับหรืออาจจะเป็นเก้าสิบวินาทีก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณหายใจไม่ทันครับแล้วกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับจะเป็นตัวช่วยนะครับผมที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับมีสปริงข้อเท้าที่ดี มีกล้ามเนื้อต้นขาที่แข็งแรง และเป็นนักวิ่งที่วิ่งได้เร็วขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม โและทั้งหมดครับคือ สี่ ท่าออกกำลังกายหลักๆครับที่จะช่วยทำให้นักวิ่งทุกคนครับผมสามารถที่จะวิ่งได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับอย่าเอาแต่วิ่งอย่างเดียวนะครับ ให้สนใจเข้ายิม หรือว่าฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะครับจะทำให้คุณเป็นนักวิ่งที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ